เพื่อนๆเป็นกันไหมครับ ฟังเสียงเท้าในเกม เดลต้าฟอร์ซโมบาย เนี่ยยากมากๆเลยนะ ทั้งโหมด โอ พี แล้วก็ Warfare เลยครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาสอนการตั้งค่ากันครับทุกคน บอกเลยว่าใครดูคลิปนี้จะทำให้ฟังเสียงเท้าในเกมนี้ได้ดีขึ้นมากๆเลยครับทุกคน ตั้งค่านี้จะใช้ได้เฉพาะ ไอ โอ เอส นะครับทุกคน เราก็เลื่อนลงมานะครับทุกคน แล้วเราก็กดคำว่าการช่วยการเข้าถึงครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ นี่ครับ อยู่ตรงที่การฟังนะครับทุกคน เสียงและภาพนะ เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยครับ อันแรกเลยครับทุกคน ก็คือการช่วยปรับหูฟังนั่นเองนะ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาครับ เพื่อนๆตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับผม อันแรกครับโทนเสียงนะ โทนเสียงนะถ้าที่ผมฟังมาเนี่ย อันแรกเนี่ยดีสุดแล้วครับสำหรับเล่นเกมนะทุกคน อันนี้ผมแนะนำสำหรับเล่นเกมนะ อันล่างครับก็คือเสียงแผ่วเบาจะดังมากขึ้นเล็กน้อย ปานกลางและมากนะครับผม ผมแนะนำให้เปิดเป็นมากนะทุกคน เพราะว่าถ้าเรายิ่งเปิดเยอะเนี่ย เสียงที่มันเบาเนี่ยมันก็จะดังยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าแบบเสียงเท้านี่ฟังชัดขึ้นมากๆเลยนะทุกคน ตั้งค่าลับอีกอย่างหนึ่งครับทุกคน ก็คือมีหูฟังที่มีคุณภาพนั่นเองนะ ก็คือตัว Plextone จี ยี่สิบเจ็ด Semi In Ear เป็นหูฟังเกมมิ่งหลักร้อยที่ฟังเสียงเท้าซ้ายขวาได้ชัดเจนมากๆเลยครับทุกคน ไม่หลุดง่ายใส่สบายและมีปุ่มเพิ่มลดเสียงด้วยนะ บอกเลยว่าสะดวกมากๆเลยครับ เป็นหูฟังที่เหมาะกับสายเกมมิ่งมากๆเลยครับ เพราะเป็นหูฟังแบบมีสายนะ จะเป็นหัวเสียบแจ็ค สามจุดห้า นะครับผม แต่ทางร้านเนี่ยจะแถมสายหัวตัวแปลงมาให้ด้วยนะครับทุกคน ทั้ง ไอ โอ เอส แล้วก็ Android เลยนะ บอกเลยว่าเสียงไม่ delay แน่นอนครับ ใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกตะกร้าซ้ายมือได้เลยนะครับผม หรือว่าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมเคาะหน้าจอสองทีนะครับผม แล้วก็เพิ่มรายการโปรดด้วยนะครับทุกคน